ครับ
สวัสดีครับ วันนี้พอครับ
ช่องบักหล่าบอลลี่ Channel ครับผม
ผมวัยรุ่นเมกาครับผม
วันนี้สิพากันว่ากี่จังครับ
วันนี้ผมกินซอยจุกับ
ซอยจุดีครับ
ก้อยเนื้อครับ
ซอยจุ
พี่น้อง
ก้อยเนี่ยก้อยเนี่ยครับผม เขียว
อยู่หลังสวนแตงวันนี้
หิวแล้วบ่
หมักแตงสดๆเลยครับจากสวน
เว้ย เอาเรื่องหวานเนื้อขออนุญาตด้วยครับมัน
จัดจัดครับจัด
นะครับ
จัดการครับ
ซอยจุเนื้อครับ
เฮ้ย ได้การ
ในการเลย เขาฮ้อน
เอาหนึ่งมาใหม่เลยครับ อืมครับวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นเริ่มเปลี่ยน <laughs> เออ
อืม
ตับครับตับ
แตงก็หวานวะ
เออ
แตง หอยนี่แซ่บเดี๋ยวครับตังไหนด้วยครับเด้อ
ครับ อืม
คำยังไงคำโอะโอะ
แซ่บมากครับแซ่บมาก คือเหี่ยว
อยู่ต่างอยู่ต่างประเทศบ่ค่อยได้กินครับ
อืม ลาบผมผม ลาบผมต้มจับ
มีต้มนี่อาต้มอาหารอีสานเลยครับพี่น้อง
เสียบเลย
อืมแซ่บหลาย
ครับ จวด เจียวขมดีตะไน
พุงบินตำมาไว้เอ้ยพุงบินตำนี่
เออ สุดเรียบรุดเลย อืม เจ้า
สอนสดคือสิแซ่บเนาะ แบบเปียกขม
แซ่บหลายมื้อแซ่บหลาย
ผักบ่มีหยังไรครับมาหลังสวนแตงต้องกินบักแตงอย่างเดียว
อืม
ปลูกเองครับ ปลอดสารพิษครับ เมื่อคืนฝนก็ตกเมื่อคืนแง่ๆเนาะเมื่อคืน ว่าสิลุกไปเตะกบก็ได้ไปเมื่อคืน ฟ้าเหลื่อมตะยานพวก ห้องก็เปียงปังเปียงปังอยู่เว้ย ไปผู้เดียวก็ย่านผีเว้ยเมื่อคืน
ส่วนเนาะ
นี่ขอสองกันนะครับ
ไปส่วนยุ่นตะยานพวก
ผมเมื่อยข้างหนึ่ง
ผมลำ
ช่วงนั้นฟ้าเหลือมเงี่ยงเปี้ยงเงี่ยงเนาะโอ้ยว่ะ
ที่สุด
ตะยานแห้ง
ผมมาจ้ะ
ผม
ใส่ดีจังหน่อยคือเลย
ดีเขาดีพอแล้ว
มีคนไปซื้อเนื้อซื้อนั่นน่ะจะเรียบได้ดี
อืม ไม่ได้เสียวกันนี่
โอ้
โอ้
ไปใช้เก็บแกงบ่
เดี๋ยวแจงสด
ที่สุด โมยิมเก็บเลยครับ มารักของแม่ครับมารักของแม่ <laughs> มันปลูกขายครับ อืม
นี่แซ่บๆครับพี่น้อง
สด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 ครับ แม่ปลูกขาย ลูกมาลักกินครับ
เอามาพอเดี๋ยว
อืม
กินนิดเดียวเจ้าพี่น้อง
โอ้ หัวดึก
ปิดหลัง
ไม่ได้
แซ่บมาก
ที่สุด บรรยากาศดี
อยู่กลางป่าพี่น้อง
คนปลาคนปลา
ฝูงบินต่ำ โอ้ เป็นตะเนาะ
เป็นจังเหรอ
เผ็ดบ่พริกครับ
อือหือ ไก่มังแก้มกวนไปแบบ
แซ่บมากแซ่บมาก แล้วเตรียมบอกได้บาท
เติมเอาเนาะ นี่ไปใส่ห้องมัน
อืม
นี่
กินข้าวอิ่มแล้วก็นอน
ทำยังไงเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
คำโปมคำโปม
อืม
อืม
มันตำ
ตัวเขียวสำนะ
โอ้ยตอมหูอยู่บัด
เอาน้ำ
เออคืออยู่
มันซัก ทราบบ่
ครับวันนี้ครับ
อืม
นี่เหรอ
<laughs> แซ่บเกี๊ยวแซ่บเกี๊ยว
มาครับมาครับพี่น้อง เรื่องกดซับตะไคร้กดติดตามนะครับ
ช่อง
บักหล่าบอลลี่ Channel ครับ ครับมาก เบีย
เผ็ดได้พี่น้องเผ็ดได้
อืม โอ้ใส่ไรพี่น้องขอวัดกว้างนึงเลยพี่
โอ้
โอ้
น่าดีครับ
ยอดแห้ง แตงปลอดสารนะครับนี่หนอนทั้งเต็มเลยนี่
อืม
อร่อย
<laughs> มันกู้ครับมันกูดครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ต้องบักหล่าบอลลี่ Channel มันนี้ก็คือเดี๋ยวไว้แล้วนี่แหละครับอิ่มแล้วครับ เจ้า